ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวบอกสายฟรีทุกท่านกันนะผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับแต่วันนี้ผมไม่ได้เพื่อนนะผมมาหาของฟรีกันนั้นเพื่อนเนื่องจากช่วงนี้นั้นเพื่อนของฟรี ยู จี ซี น่ะมันไม่ได้มีมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะผมผมก็เลยแบบเริ่มหมดไฟนะผมช่วงนี้ผมก็เลยไปเน้นแนวเกมพวก เอ เอฟ เค ไว้ซะมากกว่านั้นเพื่อน อ่ะนี่เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจผมอยู่ใน map AnimeVanguards ใช่ไหมแต่เพื่อนก็จะงงกันแล้วมัน เอ เอฟ เค ตรงไหนใช่ไหมอืมซึ่งผมต้องบอกตรงๆว่า <laughs> ผมก็มาปล่อย bot ไว้ map นี้นั้นเพื่อนซึ่งผมมาเล่น map นี้ได้ประมาณสักรู้สึกกันประมาณเจ็ดวันนั้นเพื่อนผมมาเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยกว่าทำ ยู จี ที นั้นเพื่อนเพราะผมเนี่ยต้องเปิดคอมแบบทั้งวันอะทั้งวันทั้งคืนนะผมกับ map นี้นะตอนนี้ผมก็เล่นมาแล้วผมประมาณได้ทั้งหมดเนี่ยอืมรู้สึกจะดูไหนวะอ่าตรงนี้หรือเปล่าอ่ะนี่เจ็ดวันพอดีนะผมเจ็ดวันเวลเจ็ดสิบอะพูดง่ายผม on แบบทั้งวันทั้งคืนอะกับแบบนี้นะผมอ่ะใครที่เคยเข้ามาเล่นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่ารู้นะผมตอนนี้เนี่ยทางเกมนะผมได้มีการอัปเดตระบบใหม่เข้ามานั้นเพื่อนก็คือ map raid ตรงนี้ผมซึ่งวันนี้ที่ผมพาเพื่อนมาทำกันนะผมก็คือการลงดันโซโล่คนเดียวนั่นเองนะผมซึ่งแบบของผมเนี่ยจะช้ากว่าชาวบ้านคนนิดนึงนั้นเพื่อนมันไม่ได้แบบว่าตึงๆแบบคนอื่นนะผมเพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเรื่องพวกเกม tower นี้มากเท่าไหร่นั้นเพื่อนก่อนอื่นตัวละครนะผมที่เพื่อนๆต้องมีกันนะผมอ่ะผมแนะนำว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะไปแบบผมนั้นเพื่อนผมแนะนำเพื่อนๆต้องมีทั้งหมดห้าตัวนั้นเพื่อนก็คืออิงกิตตัว buff สองตัวนั้นเพื่อนอันนี้จะเป็นตัวลบ buff นะผมซงจินอูแล้วก็ตัวเงินหนึ่งตัวนั้นเพื่อนอ่ะก็เซตก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอ่ะอันนี้เลย เนี่ยผมเซตอ่ะผมใส่เซตนี้ไปเลยกันนั้นเพื่อนเพราะตัวนี้เนี่ยผมไปสุ่มมามันออกเฉยเลยกดสองคลิกแม่งมาให้ผมเลยนั้นเพื่อนและที่สำคัญได้ buff โซล่ามาด้วยอืก็ไม่ได้ใช้นะผมผมว่ามันไม่ค่อยเก่งมันเก่งแค่ต้นเกมนั้นเพื่อนเซตนี้เลยละกันนะผมก็ใส่ไปได้เลยอ่ะแล้วก็ buff ที่แนะนำนั้นเพื่อนเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมก็มาเป็นสายฟรีแบบนี้เหมือนกันนั้นเพื่อนก็ไม่ได้เติมพาร์ทอะไรเลยนะปกติเลยนะผมก็มันเล่นเหมือนสายฟรีทั่วไปแล้วผมไม่ได้ตรงไม่ได้เติมอะไรทั้งนั้นนั้นเพื่อนแล้วก็ buff นะผมที่ผมแนะนำไปนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่มีดวงแบบผมนะเพื่อนๆดูดวงเกลือๆแบบผมนะเนี่ยผมผมก็จะใช้ buff พวกนี้นั้นเพื่อนอ่ะเห็นไหม buff เป็น buff damage สองตัวนั้นเพื่อนไอตัวไหนที่เราเอาไปทำ damage แล้วก็อัพเป็น damage ไปนั้นเพื่อนแล้วก็คนไหนที่แบบพอมี reroll เหลือๆเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปอัพของในส่วนของตัว Boomer ก็ได้นั้นเพื่อนให้มันเป็นแบบอันนี้ก็ได้นั้นเพื่อนมันจะแจก buff วงกว้างมากขึ้นนั่นเองนั้นเพื่อนก็คือ buff นี้นะครับผมอ่ะนี่ buff นี้ผม marksman นั้นเพื่อน ระยะมันจะเพิ่มมารู้สึกตัวหลักเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีแค่สิบใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มมาสิบสามผมสำหรับคนไหนที่ใส่ marksman นะมันก็ช่วยในวงนิดนึงนะผมที่ผมเอา buff นี้ไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะผมผมก็ set macro อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนผมไม่อยากให้มันแบบวางชิดๆใกล้ๆกันนั้นเพื่อนเพราะเวลาที่ผม เอ เอฟ เค เนี่ยผมจะตั้งไว้แล้วผมก็จะออกไปทำงานประมาณนี้ผมผมก็เลยเอา buff marksman มาดีกว่านั้นเพื่อนเพราะผมไม่อยากวางติดๆกันบางทีเนี่ยติดติดกันมากๆคอมมันเอ๋อนั้นเพื่อนส่วนโปรแกรมที่ใช้นั้นเพื่อนคนไหนที่เล่นในคอมก็ทีนี้ทักปกติส่วนคนไหนที่เล่นในมือถือเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนแบนหรือเปล่านั้นเพื่อนเพราะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะผมแล้วก็คนไหนที่ เคยมาเล่นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะผมสำหรับทีนี้ทักนะอันนี้ผมจะไม่แนะนำละกันนั้นเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของใน raid เลยละกันนั้นเพื่อนว่าผมเนี่ยไปตั้งค่าตรงไหนไปเซตตรงไหนนั้นเพื่อนอ่ะเข้าไปเริ่มกันเลยละกันนะครับ wave สี่นะผมอ่ะเริ่มกันเลยไป อ่ะหลังจากที่เพื่อนเข้ามานะผมอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งกดเริ่มนั้นเพื่อนจุดที่ผมจะเซตนั้นเพื่อนปกติคนอื่นเขาจะเซตกันใกล้ๆใช่ไหมแต่ผมเนี่ยจะจะไกลกว่าชาวบ้านนิดนึงนั้นเพื่อนเนี่ยคนอื่นเขาก็จะเซตกันประมาณนี้ใช่ไหมแต่ของผมมาเน้นช่วงไงของผมเนี่ยจากที่ไปลองเล่นมาเนี่ยจะเซตอยู่ที่ประมาณเก้านาทีสามสิบวินั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เราจะใช้ไปกี่นาทีนั้นเพื่อนเนี่ยผมผมจะเซตอย่างนี้นั้นเพื่อนแล้วก็ผมจะวางมาประมาณนี้นะผมจากนั้นเนี่ยใครที่มีโปรแกรมก็เริ่มอัดได้เลยนั้นเพื่อนส่วนคนไหนที่ไม่มีโปรแกรมเนี่ยก็ดูตามผมแล้วก็ไปปรับใช้ตามแผนของเพื่อนได้เลยครับผมอ่ะตัวแรกก็ตั้งตัวเงินไปได้เลยครับผมอ่ะผมจะตั้งตัวเงินไปทั้งหมดเนี่ยสามตัวก่อนนะครับผมนี่นะสามตัวนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมผมสายฟรีจริงนี่ตัวนี้ผมยังไม่รี buff อะไรทั้งนั้นนั้นเพื่อน ก็ใช้ตามมีตามเกิดนั้นเพื่อน <laughs> ได้แล้วก็ใช้นั้นนะผม อ่ะตัวที่สองครับผมอ่ะอันนี้ผมจะตั้งไปเลยนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยตั้งตัว damage นั้นเพื่อนเพราะตอนนี้เนี่ยมอนเขาเดินมาใช่ไหมมันน่าจะยังไม่ถึงเรานะผมอ่ะผมจะตั้งตัวเงินไปก่อนเลยแล้วกันนะผมสามตัวนะ แล้วจากนั้นนั้นเพื่อนข้อไหนที่ถึงตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยผมจะใช้อัพไปนั้นเพื่อนอ่ะผมจะอัพขั้นสองไปสองตัวแล้วก็ขั้นหนึ่ง หนึ่งตัวแล้วผมถึงจะเพิ่มตัว damage บริเวณนี้นะผมอ่ะที่เหลือเนี่ยก็รอรอเวลาอย่างเดียวนะผมก็อัพตัวไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะขั้นหนึ่งแล้วต่อไปขั้นสองครับผมขั้นสองอีกสองตัวเสร็จแล้วค่อยวางทรงจินอูนะผมอีกสองตัวนั้นเพื่อน อันนี้ผมจะไม่หมุนจอนั้นเพื่อนใครที่มีวางตัวเนี่ยเพื่อนๆก็เซตได้เลย อ่ะแล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยผมอัพเป็นขั้นสองแล้วใช่ไหมเนี่ยตัวมันก็จะพอดีนั้นเพื่อนเนี่ยตัวนี้ก็จะเดินมาเสร็จแล้วเนี่ยการให้เพื่อนเริ่มวางตัวตรงนี้ได้แล้วผมทรงจินอูสองตัวนะครับ โอเค อ่ะจากนั้นนะผมก็เริ่มอัพตัวเงินได้เลยนั้นเพื่อนตัวเงินเนี่ยจากนั้นใครที่วางสองตัวนี้ปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนอัพตัวเงินให้เบลตันทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งทรงจินอูสองตัวเนี่ยผมว่ามันเคลียร์มอนได้หมดอยู่แล้วนั้นเพื่อนอ่ะอัพเริ่มอัพตัวได้เลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจนั้นเพื่อนว่ารอบนี้เนี่ยผมจะได้ตัวหรือเปล่านั้นเพื่อนจากที่ผมไปทำอีกิทมาใช่ไหม ไอตัวนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมจะเล่นไปทั้งหมดเนี่ยไม่รู้สึกหรอกผมเล่นไปทั้งหมดเนี่ยผมสารภาพเลยหนึ่งร้อยยี่สิบรอบนั้นเพื่อนกว่าจะได้ตัวนะผมโอ้โหแล้วผมเห็นใน map นี้นั้นเพื่อนที่เขาอัปเดตมา ศูนย์จุดสอง โอ้โหกูเล่นไปทำไมวะนะตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าตัวนี้นะผมว่าผมเนี่ยเล่นแบบสายฟรีเนี่ยจะได้ตัวละครตอนกี่ wave นั้นเพื่อนอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็อัพตั้งไปเรื่อยๆนะผมเต็มยังอ่ะพอเต็มแล้วนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มวางตัวได้แล้วผมผมจะวางตัวอย่างนี้นั้นเพื่อนอ่ะซงจินอูสามตัวนะผมจากนั้นผมจะเริ่มวางตัว buff เลยนะผม อ่ะประมาณนี้ครับผมอ่ะอีกิทข้างบนนี้นั้นเพื่อนเพราะวงนะผมมันค่อนข้างกว้างนั้นเพื่อนมันจะคุมบริเวณนี้เลยเห็นไหมใกล้ๆอย่างนี้เลยนั้นเพื่อนอ่ะผมก็จะเริ่มอัพอีกิทไปเลยแล้วกันนะผม อีกิทเนี่ยผมจะอัพถึงเลเวลเก้านั้นเพื่อนจากนั้นเนี่ยผมจะ ไปอัพซงจินอูให้ถึงเลเวลที่กด skill ได้นั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะก็อัพไปเรื่อยๆนะผมไม่มีอะไรตอนนี้เราก็ชิวๆนะผม อ่ะอัพไป แล้วก็ใครที่ set macro นั้นเพื่อนผมที่ผมเจอปัญหามาเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยพยายามกดย้ำนะผมเนี่ยกดออกข้างนอกแล้วก็กดเข้ามาอัพอัพอัพงี้ไปเรื่อยๆนั้นเพื่อนบางทีนะผมโปรแกรมมันเอ๋อนั้นเพื่อนต้องคอยมากดบ่อยๆนะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรอัพต่อนะผมอีกสองขั้นหรือเปล่าเจ็ด แปด เก้าอีกสามขั้นนั้นเพื่อนอ่ะอัพไปนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนั้นเพื่อนเกมนี้ผมผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากมายนั้นเพื่อนใครที่มีข้อมูลอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยครับผมเพราะผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเกมแนวนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็พยายามศึกษาอยู่นั้นเพื่อนแบบอยากเล่นให้มันแบบตึงๆกับชาวบ้านนะผมผมเห็นบางที่เนี่ยฝรั่งเขาไปตั้งกันแรกๆโอ้โหเขาเล่นกันไงวะผมไปลองทำก็ไม่ได้แบบชาวบ้านนะนะผมก็ไม่มีอะไรอ่ะอีกขั้นหนึ่งนั้นเพื่อน โอเคเนี่ยผมเห็นไหมพออัพอีกิทตัวนี้ครบแล้วนั้นเพื่อนให้เพื่อนไปอัพซงจินอูนะผมตัวนี้นะเพื่อนตัวแรกตรงนี้นะผมอ่ะ อัพไปเรื่อยนั้นเพื่อนจนกว่าเขาจะใช้ skill ได้นั่นเองนะครับผมส่วนตัวซากุระอันนี้นะผมซากุระเนี่ยเราค่อยไปตั้งตอน wave ยี่สิบนั้นเพื่อนมันก็บอสมันยังไม่มาถึงนั้นเพื่อนเราก็ไม่ต้องไปรีบตั้งก็ได้นะผมอ่ะพยายามอัพซงจินอูไปก่อนละกันนะครับผมจนกว่าเราจะได้ buff มาใช้นั่นเองนะเพื่อนอ่ะอัพไปครับผมอีกสองขั้นหรือเปล่าน่าน่าจะอีกสองขั้นนั้นเพื่อนก็ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับ โอเคขั้นเจ็ด อ่ะอีกหนึ่งขั้นนั้นเพื่อนขั้นแปดนะครับผมปั๊บอ่ะแล้วพอถึงตรงนี้ผมจะ wave สิบเก้าพอดีนั้นเพื่อนอันนี้นะครับผมอันนี้ให้เพื่อนมาตั้งซากุระได้เลยนั้นเพื่อนหรือว่าคนไหนที่แบบรอ wave ยี่สิบก็ได้ตังค์ไม่พอนั้นเพื่อนก็รอ wave ยี่สิบเนี่ยพอเงินเด้งปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยขายตัวพวกนี้ไปก็ได้นั้นเพื่อน โอเคเอา wave ยี่สิบผมจะขายตัวเลยละกันนะผม โอเคขาย ขายจากนั้นนั้นเพื่อนให้เพื่อนผมมาตั้งตัวซากุระนะผมอีกสามตัวนั้นเพื่อนสามตัวตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมผมอัพ marksman มาเนี่ยวงมันจะกว้างกว่านิดนึงนั้นเพื่อนมันก็ไม่มากหรอกแต่มันจะง่ายต่อการเรา set macro นั้นเพื่อนเห็นไหมวงมันจะกินทรงกินอูทั้งหมดสามตัวเลยนั้นเพื่อนอ่ะก็วางได้เลยนะครับผมอ่ะวางไปสามตัวนั้นเพื่อน โอเคเงินเนี่ยเราเราจะเหลือประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้นะผมเราจะอัพ ในส่วนของซากุระเนี่ยได้ทั้งหมดสามตัวนั้นเพื่อนหนึ่ง สอง สามแล้วเราจะมีเงินเหลือไปอัพอีกิทอีกหนึ่งทีนั้นเพื่อนอ่ะกราฟไปนะผมหนึ่ง สอง สามโอเคนี่ก็อีกสาม หนึ่ง สอง สามอ่าจากนั้นนะผมเห็นไหมอีกิทเราจะอัพได้พอดีนั้นเพื่อนก่อนบอสมันจะเดินมานะผมอีกหนึ่งขั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอนบอสมานะผมเราต้องกด skill ยังไงบ้างนะครับผม โอเค สวยงามครับผมอ่ะแค่นี้เลยนอกนั้นเราก็ไม่มีอะไรละเรารอแค่บอสเดินมาแค่นั้นเองนะครับ ที่ผมเอาตัวมาวางรวมกันเนี่ยเพราะผมอยากให้โจมตีรวดเดียวแล้วเขาตายไปเลยนั้นเพื่อนไม่งั้นเนี่ยมันรีเลือดมันไม่ตายให้เราสักทีนะผมกว่าที่ผมจะมาเซตอย่างนี้ได้โหผมตายไปหลายรอบเกินไม่รู้ผมไก่หรือเปล่านะน่าจะไก่แหละอะเพื่อนๆอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้นเพื่อน buff ของซงจินอูเนี่ยเพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งรีบใช้นั้นเพื่อนรอให้เราทำ damage เขาก่อนนิดนึงแล้วเพื่อนค่อยกดใช้นะผมมันจะพอดีกันนั้นเพื่อน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปกดใช้เลยเนี่ยมันจะชนลูกน้องหมดนั้นเพื่อนอ่ะก็รอดูนะผมไอหัวชมพูนี่นะพอเลือดบอสเขาลดปุ๊บผมจะกดใช้ skill เลยนะครับผมตรงนี้นั้นเพื่อนอ่ะรอเลือดลดยังโอเคลดแล้วกดใช้เลยนั้นเพื่อน อ่ะและที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆนะผมแค่รอกดล้าง buff แค่นั้นเองนั้นเพื่อนอ่ะล้าง buff ครับผมอ่ะล้างแล้วหนึ่ง เหลืออีกสองตัวนะครับผมจริงๆเนี่ยมันใช้แค่สองตัวนั้นเพื่อนแต่ผมตั้งไว้ในสามตัวกันเหนียวนะผมกันมันหลุดนะครับผม อ้าว เนี่ยผมล้าง buff ไป อ้าวเมื่อกี้ผมกดไม่โดนเหรออ้าวน่าน่าจะโดนนั้นเพื่อนอ่ะบอสตัวสุดท้ายนะผมเขาจะตายพอดีบริเวณนี้นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตายบริเวณนี้หรือเปล่านะผมจากที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ยมันก็ตายประมาณนี้ช่วงนี้นะผมตายแน่นอนนั้นเพื่อน นะน่าจะอีกสองทีนะครับ นะตรงนี้เลยปึ๊บโชเดะ โอเค เรียบร้อยนะผมแค่นี้นะผมสำหรับการลงโซโล่นั้นเพื่อนวิธีผมเนี่ยอาจจะไม่เร็วที่สุดนั้นเพื่อนแต่ผมแนะนำว่าใครที่ถึงหน้านี้นะก็รอประมาณหนึ่งวิสองวิสามวิก็แล้วแต่เพื่อนนั้นเพื่อนรอให้มันแบบช้านิดนึงอ่ะเผื่อบางทีเครื่องแต่ละคนมัน delay ไม่เท่ากันนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆก็กดเริ่มได้เลยอย่างนี้นะผมอ่ะนี่เลยยี่สิบห้า ห้าสิบมาไหมโอเคไม่มานั้นเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วก็กด replay ได้เลยนั้นเพื่อนใครที่บันทึกไว้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเริ่มได้เลยครับผมวิธีนี้น่ะเพื่อนๆจะไม่หลุดจะไม่สะดุดแน่นอนนั้นเพื่อนแต่มันจะช้ากว่าชาวบ้านนิดนึงอย่างที่ผมบอกนะครับผมเพราะสูตรของผมเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณเก้านาทีสี่สิบวินาทีนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับการลงโซโล่คนเดียวนั้นเพื่อนซึ่ง อี พี หน้าผมถ้าผมได้ตัวมาเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปปั้นตัวละกันนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมเก็บ reroll มาได้ค่อนข้างเยอะนั้นเพื่อน reroll ผมมีกี่ก้อนวะผมขออนุญาตวิ่งไปดูซิ นี่ผมเก็บ reroll ไว้ใช้โดยเฉพาะเลยผมรอตัวใหม่มานั้นเพื่อนอ่ะ reroll ผมมีเท่าไหร่วะปึ๊บ เนี่ยผมเจ็ดสิบเอ็ดอันนั้นเพื่อนอย่างที่บอกนะผมผมเป็นสายฟรีไงเราก็ต้องเล่นแบบฟรีๆนะผมก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนั้นเพื่อนใครที่อยากให้ผมไปทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Anime Vanguards ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะผมแล้วก็คนไหนที่มีข้อมูลอะไรเนี่ยที่ผมยังไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั้นเพื่อนแล้วถ้าผมได้ตัวนี้ยังไงเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใน อี พี หน้านั้นเพื่อน อี พี หน้าเนี่ยน่าจะได้แล้วมั้งผมตีไว้น่าจะไม่เกินถ้าดวงอย่างผมนะไม่น่าจะจะเกินสถิติเดิมนั้นเพื่อนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบตานั่นเองนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะผมว่าผมเนี่ยได้มาตอนรอบที่เท่าไหร่นะผมอ่ะไว้ อี พี หน้าเจอกันนะผมแล้วเดี๋ยวมาอัพ reroll ไปพร้อมกันนั้นเพื่อนว่าเราเนี่ยจะได้ buff อะไรนะผมไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ